มาแล้วเราน้องรักของพี่กิตทั้งหลาย เหลือรถอีกสองคันใช่ไหมที่เรายังไม่ได้รีวิว ตอนนี้เหลือน้องแดงยังไม่ได้รีวิว กับเจ้าน้องเขียว เอาน้องเขียวก่อนแล้วกัน น้องแดงกับน้องฟ้านี่อ่าไม่ใช่น้องฟ้า น้องไฟฟ้านะ น้องไฟฟ้า น้องแดงยังไม่บอกชื่อตอนนี้นะ เอาน้องเขียวไปก่อน น้องเขียวเราใส่ skin หน่อยไหมแบบเชิดชูความสีเขียวของน้องขึ้นไปอีกนี่เป็นไง เอาสีนี้แหละทุกคน ไปจัดไป เร็วโก้เร็วโก้ปืนเขียว ปืนแดงออกไป นี่ เอาปืนเขียว เดี๋ยวปืนเขียว รถเขียวมันคู่กับปืนนี่ เออ ปืนสีฟ้า ใช่ใช่ใช่นี่รถเขียวมันคู่กับปืนสีน้ำเงินไม่ใช่สีฟ้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่สนามหญ้าก่อนนะทุกคน ไปเอาปืนที่หนึ่งหมื่นสองสามพันเออหนึ่งหมื่นสามพันเมตร แต่ skin เนี่ยน่าจะใส่ที่หญ้าเนี่ยไม่ติดนะ ปกติ skin มันจะชอบไปติดอยู่ที่ทะเลทรายที่สนามหญ้าเนี่ยมันไม่ติดอ่ะ ไหนดูซิไม่แถมอ๋อแถมแถมนึกว่าไม่แถมน้ำมัน ยังแถมอยู่นะ มีชื่อในใจแล้วน้องๆทุกคนเอ๋ยจริงๆคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่เห็นน้องมาแล้วล่ะ น้องสีเขียวขนาดนี้ มีชื่อเดียวที่เหมาะสมกับน้องนะ น้องชื่อว่าเปียกปูนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านหลังก็เท่เลยเนี่ยโว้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 เดี๋ยวเอาล้อเดิมไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเอาปืนใหม่ไปลองที่หญ้าแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่อีกทีนึง ลองก่อน skin ติดไหมอ่าไม่ติดไม่ติดเฮ้ยแล้วทำไมรถมันไหลเองอะเนี่ยรถไหลเองเฮ้ยหยุดดิหยุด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 เอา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 อะไรของเขานี่เอาอยู่ๆรถก็ไหลเองเอาไหลไม่หยุดด้วยเอาเอาว่าแต่จับได้ไหมจับได้อยู่นะคันนี้จับได้อยู่เออแปลกเดี๋ยวใช้หม้อน้ำเดิม เครื่องเดิม test น้ำมันกันก่อนว่ากินทรัพยากรเยอะขนาดไหนนะคันนี้แล้วก็ปืนใหม่ด้วยปืนกลใหม่ ชื่อว่าอะไรนะ เค สี่สิบเจ็ด อ่าใช่ใช่มีกระสุนทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบนัดถือมือเดียวเลยเหรอเก่งกล้าสามารถเหลือเกินอืมอืมสวยอยู่นะสวยอยู่ทำไมรถมันไม่หยุดไหลเอ้าเฮ้ยเฮ้ยรถสตาร์ทไม่ติดน้ำมันมีเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเอาเครื่องยนต์เหรอเออแล้วเครื่องยนต์หายไปไหนเดี๋ยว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 นะโอ้นี่ไงอ๋อมันบั๊กเครื่องยนต์อ๋อเอาเครื่องยนต์มันไปดันอะไรกับรถเนี่ยฮะงงไปเลยโอเคเปิดเปิดไฟไฟมีไหมไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนอันนี้ไม่ใช่อันนี้วิทยุด้านล่างอ่ะมีไฟมีไฟโอเคเริ่มจากบ้านที่ศูนย์เมตรเลยนะเดี๋ยวดูกันว่ากินขนาดไหนนะเอาสักที่ หนึ่งพัน เมตรแล้วกันจะได้คำนวณง่ายๆความเร็ว limit สูงสุดเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบเฮ้ยความเร็วเรื่องอยู่นะเดี๋ยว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 ดับดับก่อนปึ๊บอืมหาก่อนหาก่อนทรัพยากรทรัพยากรอ่ะมีน้ำมันมีน้ำมันปึ๊บยังนะยังไม่เติมนะเดี๋ยวมันจะคำนวณยากเราต้องเอาน้ำมันเครื่องด้วยปึ๊บเอาขอหน่อยขอหน่อยอ่าดีมากน่ารักที่สุดเราต้องขึ้นชั้นสองด้วยปั๊บอ่ามีน้ำมันอีกเส้นหนึ่ง Dog tag ด้วยเออแล้วก็ water เออไปแล้วปั๊บปั๊บอ้าว water หายอ้ายน้องกัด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 โอเคครบถามว่าไอ้รถทหารคันนั้นเอามาได้ไงใช่ไหมน้องๆก็กางกระเป๋าเก็บไปสิ่งที่มันเรียกว่า dog tag หรือไอ้สร้อยทหารเนี่ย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 สร้อยทหารเนี่ยใส่กระเป๋าใส่ไปเลยพอใส่เสร็จเก็บกระเป๋าแค่นี้ถ้าน้องกระเป๋าสี่ก็เก็บไปสี่เส้นแล้วเอาไปส่งอย่างพี่กระเป๋าแปดพี่ก็เก็บไปแปดเส้นแล้วพี่เอาไปส่งนะโอเคเข้าใจตรงกันแล้วนะส่งครบยี่สิบห้าเส้นน้องๆก็ได้รับไปเลยรถฟรีหนึ่งคันนะครับผมพี่ว่าพี่พูดมาสามคลิปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรพี่เข้าใจว่าน้องไม่เข้าใจ limit มันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเออเดี๋ยวเราลองอ่ะ หนึ่งพัน และดับเครื่องเดี๋ยวเช็คกันเช็คกันก่อนปั๊บเฮ้ยตึ๊ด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 เสียงเครื่องบินปะเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินวู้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 เกือบตายเกือบตายน้ำมันสิบแปดลดเหลือ สิบสี่จุดหก หนึ่งกิโลใช่ไหมหนึ่งกิโลกินไปประมาณ สามจุดสี่ ถือว่ากินเยอะอยู่นะน้ำกินไป ศูนย์จุดสี่ น้ำมันเครื่องโอ้กินเยอะอยู่กินน้ำมันเครื่องกับน้ำมันโอ้หนักเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวก็ถามอีกปืนใหม่ก็มีทำไมพี่ไม่ยิงน้องพี่พี่เก็บเอาไว้ไปยิงเจ้าบอสเชฟนะจ๊ะน้องๆจ๋าเพราะงั้นในบ้านธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้คณามือเราเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บวนก่อนวนก่อนยังดีหน่อยนะที่คันนี้มันจับได้อะเอาละมีน้ำมันแล้วหนึ่งไม่น่ามีปัญหาแล้วนะเรื่องน้ำมันมีแล้วก็อาหารเหรออาหารน้ำมันอีกหนึ่งโอเค ไปพอพี่ว่าน้ำมันก็น่าจะพอแล้วนะสี่ถังเนี่ยเฮ้ยฝนกดฝนกดฝนกดปิดปิดเลยไม่เอาไม่อยากจอเขียวความเร็วก็ไม่ได้แย่ถ้าเราใส่ล้อใหญ่มันน่าจะปลด limit ความเร็วไปได้นะน่าจะแบบเร็วสุดๆโอ้โหบ้านอ๋อเกิดขอบโอ้โหเบียดเบียดถนน ล้ำถนนมาเหลือเกินน้ำมันสิบแปดลิตรที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันน่าจะวิ่งได้ประมาณ ห้าพันสองร้อย เมตรนะจากการคำนวณที่ หนึ่งพัน เมตรมัน สามจุดสี่ ใช่ไหมน่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณ ห้าพัน เมตรนะที่มันไปถึงอยู่นะถ้าน้ำมันเครื่องกับหม้อน้ำไม่ได้หมดก่อนนะโอ้แจ๋วมากพอฟ้าหายเขียวแล้วสว่างเลยนี่แหละสิ่งที่โลกต้องการเฮ้ยโบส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 ถ้าเรามีโบสเฮ้ยวันนั้นพี่ยังไม่ได้ใช้มีดเงินถล่มไอ้บอสเลยนี่หว่าเฮ้ยเราต้องเอามีดเงินไปลองบ้างมีดเงินจะทำให้เรา easy game มาเออปืนหันดีดิมาไอ้หนูสวัสดีไอ้หนูโอ้โหเสียงเสียงปืนโคตรเด่นเสียงปืนโคตรเท่อะไหนอะเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ปึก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันไปฆ่าตรงอื่นอุ้ย buff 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 อืมอืมอืมเก็บ buff ก่อนเก็บ buff ก่อนมาแล้วนี่เรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอเคอุ้ยแต่เสียงปืนเท่มากเลยทุกคนเสียงปืนคือสนั่นหวั่นไหวหูมากอะตุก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 เสียงเท่มากเออรู้สึกอยากให้ฝนกดตกอีกแฮะเฮ้ยเฮ้ยมีเงินอะเฮ้ยมีเงินเมื่อกี้มันมันตกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรออ้าวแย่แล้วทุกคนไหนเอาไฟฉายไปส่องดิเอ้าเนี่ยรอยยิงยังอยู่เลยเอ้ามีเงินหายโอ้โหเปลืองกระสุนฟรีเลยทุกคนเอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยสงสัยมันหายไปพร้อมๆกับศพนั่นเลยแต่ตอนแรกพี่รู้สึกพี่เห็นนะอ่ะเครื่องเดิมมันสองร้ ร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมเดี๋ยวรอเครื่องแวร์มั่งว่ามันจะเร็วขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอสว่างสักแป๊บนึงนะทุกคนพยายามเดินหาสุดๆแล้วนะไม่มีเลยนะมีดเงินลองเอาไฟฉายไปส่องหาก็ไม่เจอสงสัยจะจมดินหายปวดหัวปวดใจหายน้ำมันยังเท่าเดิมอยู่นะยังไม่ได้เติมเพิ่มอาจจะลองวิ่งไปให้ดูที่สุดก่อนว่าจะได้ประมาณไหนแต่พี่คิดว่าน่าจะพอข้ามสะพานได้อยู่ละมั้งโอ้พอเปลี่ยนเป็นเครื่องแวม limit เหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะเออน้อยลงน้อยลงเยอะมากไม่ work ไม่ work เครื่องเดิมดีสุดนะตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปลอง วี แปด ที่ทะเลทรายดูด้วยนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องกลับก่อนรู้สึกเอ้ยมันไม่แว้นเลยเดี๋ยวดูน้ำมันด้วยเหลือหกลิตรกับอีกห้าร้อยเมตรโอเคพอไปได้พอไปได้ปุ๊บแปะไว้ตรงนี้ก่อนแปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อนแปะไม่ได้อีกฮ่าเอาเฮ้ยเฮ้ยใส่ใส่ฮึบเอาไอ้ปฏิโถปฏิถังไอ้รถโอ้โห คืออะไรแปะหลังคาหยิบไม่ค่อยจะได้เลยนะบั๊กตลอดเลยเติมน้ำมันเครื่องหน่อยน้ำมันเครื่องเนี่ยเท่าที่ดูเมื่อกี้มันวิ่งมามันน่าจะประมาณ ห้าพัน เมตรเหมือนกันนะออยสี่เนี่ยสรุปก็คือน้ำมันเครื่องสี่ลิตรกับน้ำมันสิบแปดลิตรนะที่ ห้าพัน เมตร limit คือจะอยู่ประมาณนี้เราก็จะต้องหาน้ำมันเครื่องกับน้ำมัน safe safe ไว้อีกอย่างที่ต้องลองก็คือลงน้ำแล้วสามารถขึ้นจากน้ำได้ไหมเพราะรถบางคันมันเตี้ยนะมันขึ้นไม่ได้จริงๆนะไปไปโคตรซิ่งโคตรวิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้เอ้ยข้ามได้ข้ามได้ทุลักทุเลนิดนึงแต่ข้ามได้โบดีก็วะมามาเคลียร์ใจกับมีดเงินเมื่อกี้ก่อนไหนทำไมทำไมเมื่อกี้ฆ่าแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วพี่มาติดอยู่ในเครื่องรถยนต์โอ้โหมาติดอยู่อะไรอยู่ในเครื่องรถยนต์วะนะมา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 ฟังเสียงปืนนี่โอ้โหเสียงเสียงมันดีมากเลยนะ มาบัฟมาน้องบัฟน้องบัฟ มามามาบักจอนไอ้บักจอนออกมาเฮ้ยปืนปืนปืนอ๋อมันเดินไม่ได้เพราะนี่มีกระเทียมอ้าวยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตช็อตนี้ยิงฟรีสปอร์ตอ่านี่มีเงินตกนะตกชัวร์นะดูนะดูไว้นะพี่เอาปืนไปเก็บแป๊บนึงแต่กลับมาแล้วมีดหายอีกมีเรื่องอ่ะกระสุนหมดแล้วด้วยอยู่เปล่าโอเคยังอยู่เฮ้ยมีน้ำมันเครื่องด้วยดีจิ้มจิ้มแหมแกนี่ดีมากเลยอ่ะจะช่วยฉันง่ายขึ้นเยอะเลยเจ้ากระเทียมเอ๋ยเฮ้ยน้ำมันจะหมดใช่ไหมเหลือ สามจุดห้า ลิตรอืมยังไปต่อได้ยังไปต่อได้ไปให้ถึงที่สุดก่อนเราจะได้รู้ limit แท้ๆของคันนี้กันไปเลยแต่ข้อดีของสนามหญ้าก็คือเวลาเราดับรถอะรถมันยังสามารถไหลต่อไปอีกได้นะไปได้อย่างไกลเลยถ้าเราไม่ได้ลงไปเบรกหรือดึงเบรกมือนะน้องเปียกปูนก็ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้กินขนาดที่แบบว่ารู้สึกทรมานอะไรค่อนข้างกินในปริมาณที่พอดีพอดีแล้วกันเทียบกับรถใหม่ๆหลายๆคันก็ถือว่าใช้ได้อ่ะหมดแล้วเรียบร้อย หกพันเจ็ดร้อย เมตรนะแล้วก็ยังสามารถไหลๆต่อไปได้โอเคน้ำมันสิบแปดลิตรก็โอเคมาได้ไกลขนาดนี้ก็พอให้เราหาบ้านได้แล้วก็หาคงหาของมาเติมกันได้เนาะไม่ยากไม่ยากเผื่อใครยังเล็งอยากได้คันนี้อยู่แต่ว่าพี่ฟาร์มมาเต็มไงพี่ไม่ต้องปล่อยไหลให้เสียเวลาเอาน้ำมันไปเติมสิจ๊ะถ้าเติมอ่าอีกสิบแปดลิตรมันก็จะไปได้ หนึ่งหมื่นสามพันพอดีบอสเลยเป๊ะทำไมน้ำมันถังหนึ่งมันน้อยเหลือเกินได้ ห้าจุดห้า ลิตรเองเติมไปตอนนี้ได้สิบแปดลิตรและสามถังในนี้ถังสุดท้ายแล้วน่าจะไปถึงอยู่นะเราต้องไปแค่หมื่นสามเองวันนี้ไปเอาแค่ปืนแล้วไปยิงที่ทะเลทรายกันได้ยี่สิบหกลิตรเอ้ยไม่ได้ดูหม้อน้ำเลยเฮ้ยหม้อน้ำประหยัดมากนะหมดไปแค่สองลิตรเองแต่แต่น้ำมันเครื่องอะกินอยู่อ่ะเดี๋ยวเติมให้ดูใหม่ไปเลยว่าน้ำมันเครื่องเต็มๆเนี่ยมันได้เท่าไหร่ถึงหมื่นสามเป๊ะจริงๆไหมวิแต่หม้อน้ำประหยัดมากผิดคาดมากเฮ้ยมีเงินโอเคมีเงินยังอยู่นะเดี๋ยวเราผ่านสักหมื่นนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มพวกน้องบี้ให้มีดเงินกลายเป็นมีดดำเดี๋ยวไปดูว่าพอจะฆ่าบอสได้หรือเปล่าโอ้โหเจอปั๊มแบบนี้เจอปั๊มแบบนี้ขับเลยไปเลยครับ <laughs> ของแน่นขนาดนี้จะแวะทำไมใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงลมเลยมาที่นี่มีพายุลมด้วยเหรอเฮ้ยอยู่ๆก็มีเสียงลมฝนก็ไม่ได้ตกนะมาแล้วถึงหนึ่งหมื่นกันแล้วเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ทางคดเคี้ยวจังขับไม่ได้ลงซ้ายเลยอืมลงซ้ายแล้วเลาะไปเลยนี่สูตรการผ่านหนึ่งหมื่นแบบง่ายๆเลาะไปเลยไปง่ายกว่าบนถนนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นไหมผ่านแบบชิวๆเสียงลมอะไรเนี่ยฮะมันคล่องใจนะไอ้มีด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 ก่อนมีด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 ไอ้มีดมีดอืมมันมีเสียงลมแต่มันก็ไม่มีพายุลมในนี้นะไอ้บับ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 อืมเออเออกระโดดไว้สูตรเดิมเวลาจะฆ่าน้องบี้กระโดดเยอะๆเอาเฮ้ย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 โอ้โหตกใจตกใจนึกว่ามีเงินหายโอ้ยตกใจหมดตกใจหมดตกใจหมดมีอะไรไหมไม่มีไหนๆก็มีน้ำมันอีกหนึ่งถังแล้วเติมซะเลยเห็นไหมเมื่อกี้มันเหลือสิบแปดลิตรใช่ไหมนั่นแหละถึงแน่นอนถึงได้ยันสองหมื่นนะตอนเนี้ยถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้ โอ พี มากแต่ก็เออดีตรงที่มันกินน้ำมันน้อยนะไม่ได้กินแบบเวอร์วังอลังการงานสร้าง layer custom original อีกสักนิดอีกสักบ้านนึงพี่ว่ามีดเราก็น่าจะใกล้ดำๆแล้วล่ะเอียดโอ้โหจอดขนาดนี้บ้านน่าจะพังนะอยากให้มี damage กับสิ่งปลูกสร้างได้ด้วยนะไหนอยู่ไหนกันอยู่ที่ใดกันอ้าวไม่มีคนเหรอบ้านนี้ฮัลอ้าวไม่มีจริงดีอุตส่าห์มาหาเอ้าแล้วไม่มีจริงๆโอ้ไม่นะนี่นี่ฉันเข้ามาแบบศูนย์เปล่าเลยเนี่ยน้องบอกพี่ฆ่าคนมากเกินไปแล้วผมรับไม่ได้ ไม่มีของกินด้วยเอ้ยมีมีมีพิซซ่าโอเคพอแค่นี้แหละอะไรกันมีบ้านแต่ไม่เฝ้าไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยฮะไหนตอบสิ ไม่นะอย่าเพิ่งมืดดิจะถึงบอสอยู่แล้วเพื่อนโธ่เอ้ยมืดแล้วไงมืดแล้วเราก็ลุยมันไปทางมืดๆนี่แหละใช่ไหมทุกคนว่าพวกเราคือราชาแห่งทะเลทรายอยู่แล้วมาถึงแล้วพี่ว่าพี่ทันพี่ว่าพี่คิวบอสได้ก่อนมืดแน่นอนปุ๊บเบรกที่เบรกเบรกให้หน่อยเออช่างมันเอามีดเงินไปเลยใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจับให้มันเท่ๆหน่อยมามาปาดคอเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยโอ้กี่ทีสามทีโอ้สามตัวละสามอยู่ยังสามอยู่เฮ้ยดำหน่อยดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมรู้ว่าพวกคุณอยู่ในที่นี้มานานพวกคุณจะได้รับการปลดปล่อยผมจะเป็นคนปลดปล่อยพวกคุณเองมาทีเดียวยัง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 ไม่ทีเดียวเฮ้ยไม่ทีเดียวแล้วบอสแล้วบอสโอ้โหพี่โดนเฉาะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกมาก่อนเออจิ้มจิ้มจิ้มย่อจิ้มโอ้ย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 มันพ่นไฟมันพ่นไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมีดฟันมีดฟันทั้งมีดทั้งไฟทั้งมีดทั้งไฟเออเออค่อยๆจิ้มโอ้ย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 มีดมีดมันแรงอ่ะมีดมันอ่ะโอ้โห มีดมันแรงเว้ยเดี๋ยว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 ขอคิดก่อนขอคิดใหม่ก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปืนเหลือยี่สิบเก้านัดใช่ไหมมามามาได้อยู่ได้อยู่มาอยู่นิ่งอยู่นิ่งใกล้ตายแล้วมั้งน่าจะใกล้ตายได้แล้วนะใกล้ตายเหอะตายเหอะไม่ตายอีกมีดอีกนิดนึงเฮ้ยโอ้โหนี่มีดก็เกือบดำสนิทแล้วนะเออพ่นไปพ่นไปจิ้มจิ้มอุ้ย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 มันจิ้มอุ้ยมันฟันแรงอ่ะไม่ไหวอ่ะอ่ะพี่แต่พี่โอ้ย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 มันปลามันปลาแรงอ่ะไม่ได้ปาง่ายโอ้โหพี่ว่าปืนกล โอ พี สุดละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดเงินโอ้ไม่นะไม่นะมีดเงินมีดเงินโอ้ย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 โอ้โห จะตายแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนจะตายแล้วพี่จะตายแล้วย่อหลบก่อนได้ไหมขอขอพี่พักเลือดแป๊บนะทุกคนใจเย็นนะมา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 เลือดน่าจะพอแล้วฮึบอุ้ยนั่นไงอุ้ยปลาสองปลาสามปลาสี่อุ้ยโดนโดนเออยังไม่ตายยังโอ้ยมันสับหัวพี่แรงมากโอ้โหเนี่ยพอพี่เข้าไปแทงคือโอ้โหได้ละระยะใกล้ไม่โอเคเลยพอเลยพอเลยโอ้ไม่ไม่ work ไม่ work แต่เราเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะแต่มันเดินเข้ามาตามเราได้ไงโอเคเราได้ปืนใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปใช้ที่ทะเลทรายกันทุกคนใครที่เก็บสร้อยใส่กระเป๋ามาแล้วเนี่ยก็มาคุยกับพี่ทหารคนนี้โอเคครบยี่สิบห้าเซนปุ๊บได้รถไปเลยทำเหมือนตอนหนังสือเลยนะเดี๋ยวรอบนี้เราเอาล้อใหญ่ไปบ้างไป test ว่า limit สูงสุดมันปลดไหมนะปึ๊บเขียนยากซะด้วยนะเขียนมาใกล้ๆจะได้ไม่ต้องเดินไกลๆล้อใหญ่ล้อใหญ่ดูซิจะหลุดไหมสองร้อยเท่าไหร่นะสี่สิบสามเมื่อไหร่พี่จะได้ฮอกันนะสุ่มทุกวันไม่ออกสักวันโอ้นี่ไงต้องอย่างนี้นี่เป็นไงดูสีดูสีว้าคือสีแบบไม่มีตรงไหนไม่สว่างไม่มีตรงไหนไม่สว่างจริงๆเหลือล้อเพราะว่าล้อเราใส่ล้อใหญ่มันไม่ขึ้นจริงๆล้อมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างนี้นะเขียวปีเลยไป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 เดี๋ยวเราไปลองยิงน้องบี้กันสักสองสามตัวดิอันดับแรกเราต้อง test limit รถก่อนมันติดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามหลุดไหมหลุดนะสองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย สามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบโอ้เพิ่มมาอีกร้อยหนึ่งเลยนะเฮ้ยถือว่าดีแค่เปลี่ยนล้อความเร็วเพิ่มมาหนึ่งร้อยนี่มันจะดีเกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกแต่เบรกก็ดีไม่อยู่เลยดึงเบรกมือน่าจะช่วยได้น่าจะช่วยได้ดิเออเออเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนอยู่ในรถอ่ะมันดำกว่าโอ้มันมีฟิล์มนี่ไงเห็นปะตัวนี้สว่างโล่เลยนะพอปิดปุ๊บมืดเลยโอ้โหมีฟิล์มซะด้วยนี่จะหลู่เกินไปแล้วไหนไหนไหนขอลองปืนก่อนปืนปืนอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงปืนนี้ทิ้งเถอะสักสองสามนัดเดี๋ยวจะลองนะว่าเก็บแล้วมันเติมกระสุนได้ไหมแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยหยิบออกมาสิโอเคไหนยิงตัวนี้ใช่ไหมปิ้วโอ้นี่ไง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 โอ้โห เฮ้ยกลายเป็นกระเทียมเลยมามาดิมาดิขอท่าช็อตเท่ๆนะขอท่าช็อตเท่ๆหน่อยโอ้ โคตรเท่เป็นไงเป็นแอปเปิลไปเลยเดี๋ยวลองใส่กระเป๋าดูนะเมื่อกี้เหลือสองนัดกลายกันหนึ่งยี่สิบห้าแล้วดูว่ามันจะเติมกระสุนให้เราไหมปืนนี้ไม่เติมนะปืน เค สี่สิบเจ็ด ไม่เติมแล้วเอ่อจับยากซะด้วยอืมโอ้อันนี้เติมอยู่แจ๋วเลยถ้างั้นเราพกติดตัวได้ตลอดมันต้องแบบนี้ดี กินกินน้องบี้อร่อยเหลือเกินว้าว น้องเปียกปูนมันช่างสวยงามเหลือเกินนี่เราหน้าเอามาขับที่ทะเลทรายก่อนนะเนี่ยดูดิอุ้ยชอบความเรืองแสงข้างในมากโอ้ skin คือ skin อ่ะมันใช้ติดที่ทะเลทรายแต่ว่ามันใช้ไม่ติดที่หญ้าพี่ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าทำไม limit รถเดิมๆมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ หกพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมใส่ล้อใหญ่นี่มันจะประหยัดน้ำมันขึ้นไหมไม่น่านะมันอาจจะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่ารถน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ความเร็วความแรงจริงๆมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะแต่ชอบสีมันเหลือเกินอะสีมัน แสบตาดีมากอย่างชอบเลยเปียกปูนลายเขียวสีเขียวเรืองแสงโอ้มันสะใจจริงๆรอนะรอเขาแก้ map หญ้าให้แบบ skin ของเรามันไปใช้ได้อะอยากเจอโบสอะอยากลองเอาปืนไปยิงบักจอนดูว่าบักจอนมันจะกลายเป็นอาหารให้เรากินหรือเปล่าเราอาจจะกินบักจอนแล้วเรากลายเป็นราชามาตะไปเลยก็ได้นะใช่ไหมล่ะใครจะไปรู้เราอาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวคงกระพันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บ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 เดี๋ยวเบรกเบรกเฮ้ยเฮ้ยรถปีนรถปีนแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งไว้ไงอืมเฮ้ยคือถ้าพี่ลงรถไปพี่จะตายไหมปึ๊บโอเคไม่ตายนะเช็คน้ำมันแป๊บน้ำมันเฮ้ยเหลือแปดลิตรเลยเหรอทำไมดูประหยัดลงอ่ะมีความรู้สึกว่ามันประหยัดกว่าที่สนามหญ้านะเนี่ยเดี๋ยวใช้ย้อย้อใหญ่ยับมันประหยัดครึ่งนะเปล่าสองลิตรเหรอเฮ้ยมันประหยัดกว่าจริงๆเนี่ยออยก็ประหยัดกว่าเออประหยัดลงเยอะเลยอะโอ้ยถ้ามาที่ทะเลทรายนี่คือประหยัดลงกว่าที่หญ้าเยอะมากๆเลยอะคือที่ ห้าพัน มันใช้ไปเท่านี้ก็น่าจะวิ่งได้ประมาณหมื่นหนึ่งเลยดิว้าวแจ๋วไปเลย Trouble ค่ะ ไหนไอ้โจรเฮ้ยเราสามารถยิงไอ้โจรให้กลายเป็นอาหารได้ไหมเดี๋ยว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 ลงก่อนลงก่อนมันต้องมันต้องดวลกันสักทีไหนเดี๋ยวส่องกันนะมันอยู่ตรงไหนแล้วตัวมันยิงอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อได้ดินได้ดินเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาไอ้หนูจะแข่งกับพี่เหรอนี่ไงเฮ้ยมันไม่เห็นกลายเป็นอาหารเลยเฮ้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 ยมันยิงกลับมาด้วยไม่ได้นะมันไม่เป็นอาหารอ่ะเออยิงโจรไม่ได้โอเคแสดงว่ายิงสิ่งมีชีวิตไม่ได้เหรอแล้วมันจะยิงบักจรเข้าไหมล่ะไม่รู้ว่าเราจะเจอบักจรหรือเปล่าด้วยนี่สินี่แหละประเด็นสำคัญเลยทุกคนเพราะเวลาเราตามหาอะไรอ่ะเรามักจะไม่เจอสิ่งนั้นทุกทีเลยโอ้แต่ที่ทะเลทรายมันประหยัดน้ำมันกว่ามากจริงๆนะเนี่ยโอ้ประหยัดกว่าที่หญ้าแปลกมากแต่ก็ที่หญ้ามันให้โอ้โหบินบินแต่ที่หญ้ามันก็ให้น้ำมันมาเยอะกว่าที่ทรายด้วยนะโอ้รถเราขับกลางคืนนี่ก็สว่างไสวเหมือนกันนะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้กดตรงไหนนะอ่าไฟหน้าอยู่ตรงนี้กดผิดกดถือกดผิดกดถือเฮ้ยเราไม่เจอบักจอจริงๆอ่ะทุกคนสงสัยจะต้องไปลองที่สนามหญ้าแล้วแหละดูแล้วอ้าวเรียบร้อยน้ำมันเครื่องหมดไม่ก็น้ำมันหมดสักอย่างอะไรหมดเดี๋ยวดูก่อนวิ่งได้ประมาณ เก้าพัน เมตรนะนี่คือ limit ของฝั่งสนามหญ้าไอ้สนามทรายไม่ใช่สนามหญ้าพูดผิดพูดถูกโอ้โหน้ำมันหมดนะทุกคนโอเค งั้นเอาไว้ประมาณนี้ก่อนมาต่อกันใหม่ part ถัดไปน้องสวยมากเลยรอบต่อไปน้องไฟสีแดงๆจะมาแล้วเดี๋ยวมารู้พร้อมๆกันว่าชื่ออะไรไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยรักทุกคนนะครับสวัสดีครับเย้